บ้านคือวิมานของเรา ทรมานธานี บ้านสวย สไตล์แปลกใหม่ ล้ำลึก บ้านกึ่งโบสถ์ข้างในโคตรอบอ้าว ข้างนอกร้าวตั้งแต่เพดานจรดตีนฝาผนัง ห้องกลางสำหรับรับแขก กว้างขวาง โอโถง โล่งเหมือนทุ่งนา หลังคาหาซื้อเอาเอง มีเสียงเพลงขับกล่อมจากธรรมชาติ ประมาณว่าเมียให้ผัวเป็นระยะระยะ รอบบ้านมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ที่ไหลออกมาจากห้องน้ำบ้านข้างๆ ทรมานธานี ดาวน้อยผ่อนนาน ให้ลูกหลานเป็นหนี้เป็นสินกันทั่วหน้า ทรมานธานี เปิดทำการขายแล้ววันนี้ จองด่วนช้าหมดอดเป็นหนี้ พิเศษสุดสำหรับช่วงจัดแคมเปญสำหรับ 50 ท่านแรก รับฟรีตั๋วเครื่องบินไปกับสนามบินขอนแก่นบ้านเป็ด ทรมานธานี ชื่อนี้ให้ชีวิตใหม่ของคุณและครอบครัว ล้มละลาย สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน มาสื่อเด้อพี่น้อง <laughs>